กลับมาแก้มือใน Squid Game 3 อีกครั้ง รอบนี้เราจะไปถึงคนสุดท้ายได้หรือไม่ ซึ่งแต่ละด่านมันก็มีความสวยและความสนุกเหมือนเดิม จะเป็นยังไงเราไปดูคลิปนี้กัน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่น Squid Game 3 กันอีกครั้งนะครับ โอ้โห แต่ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมหมายเลข344 เข้าไปในเกมก่อนเลยดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าใน Roblox เนี่ยมันทำ map ของ Squid Game มาเยอะมากๆทุกคน เข้าไปกัน นี่ถ่ายรูปเรียบร้อย รับการโจมตี รับ VIP นี่คืออะไรสงสัยน่าต้องใช้ Robux ซื้อ โอเคเข้ามาก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าในเกมมันจะมีอะไรบ้าง แต่น่าจะคล้ายๆกันแหละครับ ที่เข้ามาเล่นเพราะว่าอยากให้แบบ อยากรู้ว่าแบบในแต่ละ map ที่ Roblox มันสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ ที่แบบคนที่เขาพัฒนากันมาเนี่ย Squid Game มันไหนจะแบบสนุกและตื่นเต้นบ้าง คือรูปแบบเกมมันก็อาจจะมีซ้ำๆกันบ้างนะครับ แบบอย่างเช่นแบบบางแบบที่ผมเล่นอย่างเงี้ยก็ยังมีพวก AIOU ที่แบบหยุดไฟแดงไฟเขียวอยู่เลย แล้วเกม2ค่อยเป็นแบบกระโดดเชือกอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับว่าแบบนี้จะมีอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นแบบเดิม หรือว่าอาจจะแค่แบบทำกราฟิกสวยขึ้น ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ดูจากมุมขวารับได้ประมาณ 40 แต่ตอนนี้มีแค่ 14 คนเอง ใช่ไหม <laughs> โอเคกำลังจะเริ่มนะครับ มาดูซิเกมแรกเป็นเกมอะไร ซาวเอาแล้วผมหมายเลข001ว่ะ <laughs> หมายเลข001 นี่ท่าวิ่ง เลือกผู้เล่น อ๋อผมน่าจะเล่นเป็นผู้เล่นแหละครับ ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่มีตังค์ซื้อเป็นพวกฟอนต์แมน โอ้โห แต่ไม่ได้001ซะด้วย ครับ001 ก็อย่าแบบออกเป็นคนแรกนะ อยู่เป็นคนท้ายๆหน่อยก็ยังดี ผู้เล่นในแมปนี้ที่ผมเข้ามาตอนนี้มีทั้งหมด 14 คนนะครับ อีกประมาณ 5 วิเกมกำลังจะเริ่ม โอเค จริงๆด้วยเกมแรกเป็น AIOU งั้นเราก็ ไปเล่นกัน วิ่งกันแล้วเหรอ อ๋อยังขออยู่มุมๆเหมือนเดิม ก็จะอธิบายกฎกติกาเหมือนเดิมครับ ซึ่งเล่นมาน่าจะแบบเป็นสิบสิบรอบแล้ว ส่วนใครที่เคยดู Squid Game แล้วเคยเล่น Roblox ก็น่าจะเคยเล่นกันแบบ เยอะมากๆแต่ตอนนี้ไฟเขียวได้ทุกคน รีบเดินรีบเดินรีบเดินเหมือนเดิมครับ นิ่งไว้ครับทุกคนนิ่งไว้ อ้าว แล้วทำไมคนนั้นวิ่งอ่ะ จบดิ อึ๊บ โดนเก็บไปหนึ่งแล้วอ่ะ มีเวลาอีกประมาณ1 นาทีกว่าๆครับ 001อย่างเรา ต้องเข้ารอบให้ได้ครับ อ้าว คนนี้ อุ้ย เร็วมาก โดนยิง จะเข้าไหม จะเข้าไหม แล้วเรามาเหลือคน สามคนสุดท้ายได้ยังไงก่อน โอเค ผ่าน วู้001อ้าว คนนั้น จบเลย เหลือรอดแค่10คนนะครับ โอเค โอเคแบบงงๆอ๋อเหลือ9คน โอเค อันนี้จะเป็นเหรียญแทนครับ เหรียญเข้ามาในหมู เป็นเหรียญรูปปลาหมึก โอเค จำนวนผู้เล่น เงิน 400,000 น้อยจังวะ โอเคครับ ไปเกมที่2ต่อ เกมที่2กำลังจะเริ่ม หรือว่าเราต้องไป drop ผู้เล่นก่อน อันนี้ เหมือนในซีรีส์ ผมได้สีน้ำเงินเหรอเมื่อกี้ อ้าว หากุญแจว่ะ ค้นหาห้องสีทอง โอ้โห ทีนี้เรากลายเป็นคนโดนไล่ล่า ผมได้กุญแจสามเหลี่ยมครับ ต้องหาประตูสามเหลี่ยม ให้ไวเลยตอนนี้ เอาแล้ว ไม่ใช่ว่ะ โอ้ยอย่าให้โดนสีแดงนะทุกคน ไม่ใช่ โอ้โหกดดันเวอร์ เอ้ยตกเกือบ โอ้ย จะหาทันไหมเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้สีแดงวะเนี่ย วุนวินวุนวิน ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยแบบนี้ หลบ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  หลบทำไมก่อน โอ้ประตูสีทองหาไม่เจอว่ะ จริงๆผมไม่ควรน่าจะเดินซีซัวอย่างนี้นะ หลบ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 อยู่หลังประตู อีก50วิก็จะรอดแล้วหรือเปล่าขอหลบก่อนขอหลบก่อน อีก40วิ ออกไปข้างนอกก่อน เฮ้ยเสียวอ่ะไม่ลงเลยอ่ะ โอ้เป็นลูกกุญแจวงกลม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย เอาแล้วโดนไล่ว่ะโดนไล่ว่ะอีก10วิ โคตรโคตรลุ้น รอดไหมเราอ่ะ ไม่น่ารอดหรอกผมอ่ะอุ้ย ผมรอดไหม อ้าวรอดว่ะ อยู่จนครบเวลา โอ้โห โอ้โห เหลือ4คนสุดท้าย รอดเฉยโอเค คือ รอดอยู่จนครบเวลารอดเดินไปมั่วเลยเมื่อกี้ คือหาประตูไม่เจอว่ะทุกคนแต่ว่ามีชีวิตรอดอยู่จนหมดเวลา โอเค อันนี้อะไรอ่ะฮะยังมีเกมนี้อยู่อีกเหรอ แล้วผู้เล่นเหลืออยู่4คนเนี่ยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ พอดีนะฮะทำสนุกทั้งหมดโอเค อันนี้วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ ตักจีเหรออ้าวชิป อ้าวชิป เออ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เออ เสียเวลาจริงๆลืมหรือว่าอะไรวะเมื่อกี้ นะ อ้าวจบเลย เขาไปถึงไหนแล้วผมแพ้แน่นอนเลยแบบนี้ เพิ่งเคยเล่นเข้าแบบนี้แบบแรกด้วยแล้วงงเลยเอ้ยผมแพ้แน่นอนเลยอันนี้ จบแล้วจบแล้ว อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ เออโฟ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  ไม่ต้องไปสุดครับแต่แค่ไอ้นี่เอาให้ผ่านเอาให้ผ่าน นี่ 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 โอเคผ่านยังผ่านยัง หรือ9วิ8วิเนี่ยอ้าวผ่านแล้วเว้ย อ๋อคือเราไม่ได้แข่งคนอื่นแข่งกับตัวเอง โอ้ยยังชั่วที่ผ่าน001โอ้ยนึกว่าไม่ผ่านแล้วเรา เหลือ3คนทุกคน3คนสุดท้าย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ไม่รู้ว่าจะเป็นกระโดดเชือกหรือสู้กันเอง อีก10วิกำลังจะเริ่มครับ นี่เราเหลือรอบสุดท้ายได้ไงวะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เหลืออยู่3คนสุดท้ายได้ไงวะ ไปบู๊กันไปบู๊กัน อ้าวอันนี้ ม้าหมุน ม้าหมุนม้าหมุน แล้วคือยังไง รอบแรกจะเข้า2คนเลยเหรอโอ้โหโหดร้ายมากพี่ แล้วคือขยับอุ้ยขยับมุมมองไม่ได้ด้วยอ่ะ อ้าวได้ หนึ่งคนหนึ่งคน โอเค ปิดเลย <laughs> เฮ้ยถ้าหนึ่งคนโอเค น่าจะรอดอยู่นะหนึ่งคน โหแล้วมันไวมากเมื่อกี้ จะผ่านหรือเปล่าน่าผ่านนะแบบนี้แต่กลัวแบบรอบต่อไปมันเอาสองคนอย่างเงี้ย จบเลยนะ อ้าวก็ผ่านหมด อ้าวผ่านหมดแล้วมันจะให้เราเข้าเล่นทำอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย โอเค อุตส่าห์ผ่านมาขนาดนี้แล้ว ชนะเถอะ อุตส่าห์ได้เป็นหมายเลข001โอ้โหมาแล้วมาแล้วหวังว่าไม่มีอะไรผิด หวังว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน กระโดดเชือกอย่าให้มันโดนคุณ เพลง โอเค ไม่มีทางแยกใช่ไหม อ้าวคนนั้นไปแล้วว่ะ ทีก็คืออยู่ขอบๆเอาไว้ โอเคผ่านแล้วครับ อ้าวมันบอกจะผ่านมันก็ผ่านได้วะอ้าวคนนั้น รอดได้ไงวะ เฮ้ยโอ้แสดงว่าเขาใช้ Robux ซื้อว่ะ แน่ๆเลย โอเค ไปด่านต่อไปกัน หน้าขาวจัง <laughs> หน้าผ่องมาก ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลย โอเค แบบต่อไปพร้อม แบบต่อไปสู้กันแน่ๆผมว่า ไปลุยด่านต่อไป อาจจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอุ้ยด่านกระจก ไม่น่ารอด <laughs> โอ้โห ไม่น่ารอด โอ้โห ใครจะไปคนแรกล่ะ ผมต้องใช้ Robux ซื้อว่ะ ไม่มีใครกล้าเดินเลยทีนี้ เอาไงดี มีเวลา2 นาที โอ้โห ทีนี้ไม่มีใครกล้าไปเลย โอ้ย คือถ้ารีบไปแล้วตกมานี่ ที่ทำมานี่จบเลยนะ มองหน้ากันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไปก่อนสิอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มีแต่คนเสียดายครับ อุตส่าห์รอดมาขนาดนี้ ขออยู่ในลิฟต์ก่อนดีกว่า หน้าผ่องเลยทีนี้ อย่ามาจุดจุดจุด ไปดิ ไปดิ แหมเป็นการบอกให้เราไปด้วย พิมพ์มั่ง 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 นี่ เราพิมพ์กลับ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย ไปก่อนเลย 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 <laughs> เอาดิ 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 ยังไงมันก็ต้องมีคนไปอยู่ดีทุกคน เออ สุดยอด <laughs> เดี๋ยวเรามาสู้กัน เดี๋ยวเรามาสู้กัน โอ้ย เวลาผมเกิดจะหมดแล้วด้วยเมื่อกี้เหลือแค่5วิอ่ะ อ่ะ สุดท้ายเราก็มาสู้กัน เหลืออยู่2คนสุดท้ายว่ะทุกคน นี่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  เอาดิ เอาดิ โอ้ สุดยอด มีการแบบไอ้นี่ด้วยทุกคน ข่มขู่ ข่มขู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนุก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  โอ้โห มาสู้คนนี้ผมว่าผมแพ้แน่นอนเลยทุกคน แต่ถือว่ารอบสุดท้ายรอบมาได้ถือว่าเก่งแล้ว อะไรอะผลักหรือตบผู้ต่อสู้ลงลาวาเพื่อชัยชนะ อ๋อ ไม่ใช่มีดแทงเหรอทุกคน อ้าวผมแพ้แล้ว ผมแพ้แล้ว โอเค จบเลย แพ้อย่างรวดเร็ว โอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราสุดยอดเริ่มมารอบสุดท้าย ตอนแรกก็งงอ้าวส้มผักแล้วเนี่ย เจอมันตบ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 เลย <laughs> โอเคครับ เกมน่าจะมีประมาณนี้ถือว่าเล่นถึงรอบคนสุดท้ายถือว่าเก่งมาก โอเคครับ ยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทีนี้รอบใหม่ผมเล่น 212 โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย